อ่า การแผ่เมตตาเนี่ยครับหลวงตา
แผ่เรา
คุณภาพของการแผ่เนี่ยครับหรือแผ่อะไรที่มันจะไปได้มากๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
แผ่เรา ลำดับแรก
ครับ
แผ่ไปเหอะทั้งหมด จะไป จะไปหวังเลยว่าจะได้ไม่ได้ตอนแรกอะ เราน่ะได้เราแผ่นะเราได้เมตตาไง
อืม ครับ
ถ้าเองไม่มีเมตตาเองจะไปแผ่นะใหม่ๆก็อาจจะ มีมั่งไม่มีมั่งพอนานๆเข้านานๆหน้าความเมตตามันมากขึ้นเวลาแผ่มันก็มีความรู้สึกอะทุก
อ๋อ
เหมือนเราร้องเพลงอะร้องเพลงทางทางโลกนะเราทำไมมีความรู้สึกเลยอะ
ครับ
แต่ถ้าเราสวดมนต์เนี่ย ทำไมมันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเพราะยังไม่ชินไง มันต้องเข้าไปเรื่อยๆจ่อเข้าไปจ่อเข้าไปมันจะมีความรู้สึกนั่นคือความหมายของพุทธมนต์ เหมือนคนที่ ถามหลวงตาวันเนี้ย เขาสวดจักรพรรดิเนี่ยเขาสวดไม่นานด้วย ตอนนี้เขานึกอะไรเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะเขาจ่อไง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเขานะเวลาเขานึกก็เป็นอย่างนั้น ไม่รู้ว่าใครจะนึกถึงเขาหรืออะไรเขาจะรู้เลย
ครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เรานึกจะแผ่แล้วเนี่ย เมตตามันก็เกิดขึ้นกับเราแล้ว
ถูก ขึ้นกับเราแน่นอน
ครับ
เมตตากับเลยกรุณามุทิตาไปอีกเนาะอุเบกขาโน่นนะ
อืม
กรรมฐานทั้งสี่กองนั่นนะทุก
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ มันเป็นมันเป็น กรรมฐานที่ช่วยเหลือกรรมฐานกองอื่นได้ คนที่มีเมตตาเนี่ยจิตมันจะเบา ที่จิตมันเบาแล้วเวลาไปทำกองอื่นเนี่ยมันจะไว
ครับ
สมาธิก็ไว เล่นฤทธิ์ก็ไว ฝึกความชำนาญพิเศษในพุทธศาสนาก็ไวอีก
ครับ
เพราะมันเป็นฐานนะ เพราะฉะนั้นที่ท่านให้หลวงตาสร้างฐานเนี่ยสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมทั่วไปนะรู้หรือเปล่านะ ในอนาคตมีคนเป็นพุทธเจ้าเป็นปัจเจกหรือเป็นอรหันต์ ประมาณไม่ได้ทุก ไอ้พวกฤทธิ์นี่ไม่ต้องไปพูดถึงเพราะเขามีฐานนะ
ครับ อืม
เนี่ยเวลาสวดมันจะเบามันเริ่มมีฐานมันจะนิ่งพอนิ่งเขาก็จะไปของเขาเองละ
ครับ
พอเราทำสถานที่ให้เขาสสถานที่เราคือ ทำให้เขาไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร
อ๋อ ครับ
คุณมีอาหารคุณมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค เราเรามีพร้อมไง คนป่วยเราก็ส่งโรงพยาบาล พร้อมทุกอย่างพร้อม
ครับ
เหลือเราพร้อมไหมกันนะพร้อมจะเดินทางการเวียนว่ายตายเกิด ตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนาไหมกันนะ
อืม
จบไหม
ครับ
จบไง